เออ
ได้แล้ว
มันติดเลยบ่
ครับนี่ก็แม่นอันปู่อาหมวยเด้อพี่น้องปู่กองมากองวิหาอยู่ บ้านเหล่าถาวร ตำบลวิสิตคือเก่าเนาะ
บึงกาฬ
ตำบลบึงกาฬบ่เปลี่ยนใหม่เป็นตำบลบึงกาฬอำเภอเมืองบึงกาฬ
ตำบลในเมืองบ่ได้ว่าตำบลบึงกาฬเด้
อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬ อัน ปู
Thank you.
่ เพิ่นตอนนี้เพิ่นก็อายุย่าง98ปีเด้อพี่น้อง
แม่ค่ะขอบคุณหนูยัง
ครับ Thank you
ไอ้อาหมวย อยากถ่ายกับปู่ไหมไป
โอ้
เฮ้ย
ถ่ายไหม
จับจับจับ
ไปถ่ายกับปู่
ขอบคุณค่ะขอบคุณอย่าไปอีหลารถแห่งหลาย
จับไปเด้อ
ไปถ่ายมากับปู่ไหม
รถหลาย
ไอ้สารแหสว่างอยู่ครับอันมาเบิ่งฟืนน้ำนี่ฮ้อนฟืนกับสองมือนี่แล้วนี่ฮ้อนฟืน <laughs> เออวันนี้ผู้ย่าพุ่นหันไปเบิ่งผู้ย่าผู้ย่านี่นั่งอย่างเดียวเฮ็ดหยังก็บ่ได้
74ปีหนึ่งติ
ย่าเท่าใดก็เป็น
74 ย่าง
74 ปี
เห็นรูปสารแหบ่
74 ย่าง
อันนี้
74เต็มแล้ว
ปูสารแห
74เต็มแล้ว
เออสารแหก็ได้ตาดีแต่ว่าไอ้หูนี่
98ย่าง
<laughs> หูนี่บ่อยากดีปานใด
ฟืนก็เฮ็ดเป็น
74เต็มแล้วย่าง75เข้าไปแล้ว
ฟืนก็เฮ็ดเป็นกองไว้
<laughs>
สะอาดเรือนซาน สะอาด
ไอ้
ทำความสะอาดคนเดียวปู่
ตอนนี้ปี 65ปี67เราสิได้ร้อยสิมาผูกแขนให้เด้อเฮ็ดผูกแขนฉลอง100ปีให้
ซื้อไอ้เค้กมา Happy Birthday ปู่100ปีพอดี
เออฉลองผูกแขนฉลอง100ปี
สารแหห้าวบ่แม่นแหงม
เออ
สารแห
อันขายเท่าไหร่บัดนี้
แหบ่ทิวอ้าว
จัก
หาผู้ซิวเอาอ๋อ
ขายเท่าไหร่บัดนี้ขายจักบาท นี่จับเฮียถามจักบาท
จักบาท
จับไก่
จักบาทนี่จักบาท
จักร้อย
แหม
เนี่ยแหนี่จักบาทปู่ขายจักบาทจะซื้อ
บ่ได้ยินดอก
บ่ได้ยินดอก
บ่ได้ยิน
<laughs> หูบ่อยากดีแต่ตามันดีเนาะ
ตาดีคักสารแหได้ตาดี
อันนี้ไอ้จักร้อยนี่ราคาจักร้อย
จักบาท
จักบาท จักบาท
แหห้าวแหปลาซิวอ้าว
น่ะ
<laughs> นี่แหม
<laughs> หูบ่ดี
จักเขา
นี่จักบาทนี่
จักกับเขาขายพื้นจะได้บ่จัก
500 600ก็ว่าไปก็
สารใจเจ้าของจะไปถือ
สวัสดียาย
ยายสวัสดีจ้
สวัสดีจ้า
เอานั่งนี่เอานั่งนี่
า เอานี่ไปนั่งก็ได้เนี่ย
เรานางจำบ่ได้ตัว
บ่ได้ดอก
เอาที่เอามานั่งพี่มานั่งน้ำพุเอา
เรานางจำบ่ได้ขาเราบ่ดี
มาพี่มาพี่นี่แล้วครับ
เข้าข่อยก็กิน
ปู่อาหมวยเพิ่นว่ายาดีเพิ่นก็คือนี่แหละครับ <laughs> ยาดีเพิ่น
ออก
<laughs> เพิ่นบ่ต้องกินยาว่าซั่น
ลบน้อยนี่บ่คุ้มมือเลย
อันนี้แหละคือยาว่าซั่น
เนี่ยยา
เข้าไปข่อยกิน
<laughs>
พาอยู่ได้ก็นับมันนี่ล่ะพากิน
ลบออกมาข่อยกินถ้าก่อนข่อยจัง
ใน
พาเฮ็ดเวียกเฮ็
ออกมา
ใน
ดงาน
มานางอยู่ข้าวนึงข่อยออก
ร่างกายนี่เชื้อโรคบ่มีว่าซั่น
เฮ็ดลำไม้หมู่นี่
มีตั้งแต่เหล้าในร่างกายเชื้อโรคบ่มี <laughs>
เศร้าบ่ได้คือกันล่ะกับเศร้าหมากหมากข่อยก็เศร้าบ่ได้
อืม
คำถามว่าแม่เอ้ยเศร้าซะหมาก
กินเหล้า 3-4 เดือนก็บวชสองรับ
มันเป็นน้ำกินหมากนี่ล่ะมันจังกินข้าวบ่แซ่บอย่ามาเว้าฉันดอก
โอ้อันไอ้ยายก็กินคือกันที่อันนี้ติกินที่
กิน
กินพอกินข้าวแซ่บบ่
ห่วย
แต่ว่าบ่แม่นย่างอ้อมเฮือนสามรอบแล้วมะกลับบ่แม่นติ
บ่
มื้อละเทื่อสองเทื่อ
บ่เด้อ
เออ
คันได้มาจั่งซี้กลับหลายกงอยู่ได้จังเมื่อ
ติ
เออ คันบ่สองก็สาม
แน่รักษาคำเว้าเด้อย่ากินหลายเด้
อัน ปาดอีพอ
<laughs> อีบ่
ทูนหัว
<laughs>
อันผู้ดิ้นคือบ่กินก่อน
เอาแล้ว
กินแล้ว
เห็นแต่มันเอาไปใส่หมด
สุราเรา
<laughs>
ผู้ใดดิ้นกับผู้นั้นกินก่อน
บัดนี้นี่ผู้นี้จักปีผู้นี้
76บ่คือ75
โอ้ย
พ่อสอ
ไออายุ
บ่พ่อสอ2489เท่าใดข่อยบ่รู้จักอายุข่อย
เอาไปจุกความแล้วความ
2408 91 เป็น
เพิ่นเกิดก่อนแม่2 ปีเออเพิ่นเกิดก่อนแม่2 ปี
76 76 76
เออ76
เป็นน้องผู้นั้นอยู่22ปีพุ่น
เนี่ย นี่ละเอาบักพริกไปอูดข่อย
เอาใจปางใด
แต่ปางเป็นสาว
บู๊ยที่กวนมันน่ะไป
เป็นสาวอายุ15 ปี
บ่กวนอยู่บ้านใดเดี๋ยวนี้
จังอ๋ออยู่บ้านหนองบัว
ปาดอยู่เอ้า
น้องอีบุตร
ที่
เราอยู่บ้านหนองบัว
ไปน้ำอัน
เอ้ายายเพิ่งเกิดอยู่หนองอีบุตรมาขึ้น
บ่เราอยู่บ้านหนองบัวเราคำซ่า
บ่ อยู่บ้านหนองบัว
ใกล้กันใกล้กัน
ใกล้กัน
เรามาเล่นน้ำพี่น้องบ้านหนองอีบุตรเพิ่นไปเป็นสาว
บ้าน มาเล่นมา
โอ
แข้ ก
เล่นน้ำมันพรเอ้ยเพมเอ้ยพ่นแหมเอ้ยเกตทำแหม
อันนี้บ่าวใหญ่อันนี้สาวน้อยถือว่า
เออ16 ปีบ่ทันได้เต็ม ปลุกบ่ลูกซั่นแล้วย่านเนาะย่านผู้บ่าวแก่เนาะ
เบิ่งเด้อ 16ปีบวก22ผู้นั้นเนี่ยไอ้37 38แล้ว <laughs> เออโอ้
เฮาเป็นสาวน้อยเนาะ16 ปีตะกี้เว้าว่าวบ่ทันเป็นเด้
อืม
เพิ่นก็ไปปลุกปลุกก็บ่ลุกแล้ว บาดนี้จามเบิดเฮือน เฒ่าพ่อเพมว่า
เจ้าของเฮือนเพิ่นทำบ่ผิด
อืม
ผู้ผิด
มึงย่านเสือกัดโหมึงบ่เราว่า
ผู้เฒ่าเล่าความหลังเด้อพี่น้องอันนี้ผู้เฒ่าเล่าความหลัง
เออ
<laughs> ยายถาชื่อเพิ่นนี่อายุ76พุ่น
มึงอัน
ไปหยัง
ผู้นั้น ผู้นั้นครับแซม98 <laughs> เพิ่นว่าผู้นั้นเคยหยอกเพิ่น
แม่ได้ซ่อนรถให้เพิ่น
ไอ้สมัยอัน
ซ่อนรถไปแม่ได้ซอยให้เพิ่น
เพิ่นเอาบักพริกไปอูดบาดนี้ จามเบิดเฮือน
ซ่อนรถไปมาหั่นแหละ
เอ้า
ตามแม่ล่ะ
อัน ผู้เหลอบ่มีเผลอละเราว่า
ไอ้นางนี่ก็แม่น
คันบ่แม่นเจ้าพ่อเพิ่นเป็นเจ้าพ่อเด้นี่
เออ
เจ้าพ่อเลย
สมัยเป็นเสือกม.หั่นบ่
เอ้า
โว้ย
พ่อใหญ่
เฮียนเพิ่นตั้งแต่พวกยังน้อยๆ
เทม ลูกสาวเพิ่นชื่อเพมชื่อพ้นชื่อเอ้ยเกตหั้นนะไปนำเอ้ยเกต
อืม
มันบ่มีบอกไปมึงย่านเสือกัดโหมึงบ่ว่าซั่น บาดนี้ผู้นี้ก็แฮงบ่รู้ภาษาเนาะ บ่เคยเล่นบาวจักเที่ยเนาะ ลูกออกไปมา บักใด